สำหรับวันนี้จะนำอาวธธรรมคำสั่งสอยพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตในกรรมฐานส,สานนี่สิทธเฉพาะในอนุสติสิทธรการวันนี้จะว่าถึงจาคานุสติกรรมฐานเอื่อคราที่แล้วศีลานุสติผ่านมาแล้วนี่ว่ากันถึงจาคานุสติกรรมฐานขอทุกท่านโปรดทราบ เ่าเชื่อใจพูดนี่พูดในแนวของการปฏิบัติไม่พูดในแนวของปริยัติคำวมาปริยัติคือการเร่าเรียนเพื่อรู้แต่นแนวปฏิบัติที่ปฏิบัติเพื่อบรรลุมรผลองสมรสเมร็จะทสรมมิจศาสนดาทรงแนะนําให้บรรดาท่านพุทธบริษัท้ทงหลายโดยทุานนาให้มีทางการบริจาค จาคะแปลวบริจาคเ็เสียสละโ <c oughs> ดนความจริงสำหรับเรื่องแาคันนี้พระบาทสมเด็จยู่หัวองค์ปัจจุบันพระราการที่เก้าทรงมีพระราชปราภรมาว่าคการมีจาคะตัวเดียวนี้สามารถปนิพานได้และพระองค์ก็ทรงวินิจฉัยมาว่าจาคะถ้าแปลว่าเสียสละ แปลว่าจิตใจยังหน่งเหนียวอยู่ในทรัพย์สินนั้นมากต้องมีกําลังใจแ,แรงต้องดึงหนัก <c oughs> อย่างนี้ถือว่ายังไกลต่อมาผลถ้าตัดคําว่าเสียออกเหลือแต่สละอย่างเดียวอย่างนี้สนแสดงว่ากําลังใจเบาลงไปมากแล้วแต่ก็ยังมีเยื่อใยติดอยู่ที่คำอสละ ถ้าเอาตัวส,ะสะ่อออกเสงตัวหลือจะทคำวันละตัวเดียวได้แก่หายต่อคนนี่พระราชาไม่ใช,บบช่พระบาทสมจที่หัวในีะบรรดาท่่นพระุบรีสัตย์หลายจงยึดถือเป็ื่อเครื่องประพฤติธปฏิบัติตัวพระองค์มีพระราชาุม่ีช่ที่ใช้ตรงตามจุดของขาริยะเจ้าคนดีแต่ว่าเขาแยกคิดว่าอจะมาไปยกย่อง พร,พระบาทสมเด็จพระบาทสมเด็จเจิา่เป็นพระอริยา้าเขาอีกนะ <c oughs> ฟังกันแล้วก็ฟังให้มันเข้าใจรม่ว่าไม่จะยกย่องท่านท่านจะเป็นพระอริยา้าหรือไม่อันนี้ไม่ทราบแต่ถ้าว่าท่านวินิจฉัยตรงกับอารมณ์ของพระอริยเจ้าพอดีเพราะว่าพระอริยเจ้าทั้งหลายเขาใช้คำว่าละกันตัวเดียวเท่านั้น นี่เราก็มาเริ่มต้นละกันเลยดีกว่าถ้าลงละได้จาค้าตัวนี้จะเป็นเครื่องทำลายโลภะซึ่งเป็นราก้าวเขาที่เลยเป็นตัวสำคัญถ้ายังใช้คำมาเสียสละแสดงว่ายังมีความเสียดายอยู่มากถ้ารมจิตยังมีความเสียดายในการเกื้อกูลซึ่งลยทัน ที่ได้ทรัพย์สินจะให้มากก็เกรงไปว่าจะหมดเปลือง <c oughs> บางที่จะให้น้อยก็าอายชาวบ้านจิตใจมันก็วาวุ่นอย่างนี้สนแสดงว่ากินเลสอย่างท่วมหัวแลเลยสิจัายิ่หากว่ามีจิตสภาพกอบโกยโดยไร้ประโยชน์ไม่ความมันไม่ตรงกับสภาวะของเราซึ่งเป็นนักปฏิบัติ <c oughs> มีการกอบโกยหาผลประโยชน์เข้าใส่ตัว แทนที่ยาสละกลับดึงกลับเข้ามานี่เป็นการสร้างกิเลสให้มากขึ้นไม่ใช่เป็นการทำลายกิเลสนักปฏิบัติเกรรมฐานโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระเลนที่มีคำว่านิพานัสัจสกิริยายะเอตังกาสาวาังเรตวาแปลจะเป็นใจความว่าข้าไปเจ้าขอรับป้ากาสววาวะพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งนิพพาน เรียกว่านักปฏิบัติกรรมฐานทุกท่านที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระโยคาวาจรแปลว่าผู้ประกอบเพื่อความดีเพื่อความประเสิทธิ์มีคำว่าเสียสละจงอย่ามีในจิตคำว่าสละก็จงอย่ามีในจิตจงมีคำเดียวเท่านั้นคือคำว่าละ <c oughs> เป็นอน,นว่าเราจะละทรัพย์สินเสียทั้งหมด เราจะละทุกสิ่งทุกอย่างที่หมดแม้จะร่างกายของเราเราก็ละร่างกายของบุคคลอื่นที่เนื่องเพ่งเราเราก็ละรับสินทั้งหมดที่มีอยู่นี่เราก็ละในคำละในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าทำลายร่างกายทิ้งไปทำลายร่างกายของบุคคลอื่นให้หมดไป เีอทรัพย์ส,สินมีเท่าไรโยนทิ้งไปไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้มันผิดเป็นอัตตากรัาฐา,านนิยมไม่ถูกอารมณ์ละของเราคือหมายความละที่เราจะไม่ผูกพันตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระธรรมบทคุตกานิายว่ากระจายออกและจะรวมเข้ามีหมายความว่าเรามาละอะไรกันดี ในที่นี้เราก็ละทรัพย์สินเราไม่เมาในทรัพย์สินที่จะเพิงได้มา <c oughs> แต่ว่าถ้าเราเรายังต้องเลี้ยงชีวิตอยู่เราก็ต้องหาหากินตามหน้าที่เพระร่างกายมันต้องการจะกินร่างกายมันต้องการจะนุ่งจะหม่มร่างกายมันจําจะต้องใช้ หามาตามหน้าที่ที่ว่าร่างกายยังมีอยู่ก็ต้องบำรุงเรยมันเพื่อต้องการเอามันไว้เป็นภาชนะสําหรับที่เก้าขเข้าเป็น,สปน่สดภณิพานแต่เลาที่หวังจะหามาเพื่อความร่ํารวยเพื่อการสะสมแล้วม่ไหามาด้วยความละโมบโลกมากไม่ตรงกับฐานะแห่งความเป็นอยู่ในฐานะที่เราเป็น พุทธสาวชนิกือที่เรียกว่าประโยคาวจรคำว่าประโยคาวจรนี้หมายถึงว่าท่านปฏิบู้ปฏิบัติเพื่อประสูตดาปฏิมักพอถึงประสูตดาปฏิมักแล้วท่านเรียกว่าประสูตดาปฏิมักกำลังปฏิบัติอยู่นี่เรียกว่าประโยคาวจรกำลังจะก้าวเข้าไปใกล้พระนิพพานเข้าไปแถ้ท่ารมเยื่อใ่ในทรัพย์สินยังมีอยู่ อารมณ์เยื่อใยในชีวิตมีอยู่เกินไปยังมีความเยื่อใยในบุคคลที่เรื่องทั้งการเกินไปอย่างนี้เที่ยวยังมียางเหนียวคือกิเลสติดใจยอยู่ใช้ไม่ได้เ้วควรจะทำอารมณ์ใจยังไงเพื่อถือว่าหน้าที่ของเรามีอะไรบ้างทำหน้าที่นั้นให้ครบถ้วนทุกอย่างอย่าให้บกพร่อง แล้วหน้าที่ที่ทานั้นถือว่าทำตามปกติที่มีหน้าที่อยู่เช่นนั้นเราไม่มีความเยื่อใยอะไรเพราะถือว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ตายแล้วเรานําไปไม่ได้แต่ถ้าว่าเมื่ออยู่มันมีความจําเป็นจะต้องใช้ก็ต้องหาหามาเพียงพอกับแต่ภาพคือไม่แต่เกี่ยแต่กายให้เหนื่อยยากเกินไป <c oughs> ไม่ละโมบโลภมากเกินไป หามาเพื่อกินหาเมื่อเพื่อใจหามาเพื่อเพื่อคุณกับบุคคลในตระกูลหามาเพื่อเพื่อคุณกับบุคคลที่อยู่ภายในบังคับบัญชาแต่จิตใจของเราไม่ได้ติดอยู่ในทรัพย์สินทนั้งหลายเหล่านั้นคิดว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ในเมื่อเราตายแล้วเราก็แล้วกันไปเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีทรัพย์สินนี้ต่อไปและมีความรู้สึกอยู่เสมอว่า ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่อย่างนี้ในชีวิตนี้คนดีถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วคนดีถ้ามีสภาพการเกิดอย่างนี้มันก็ต้องหาอย่างนี้มันก็ต้องมีความเหน็ดเหนื่อยอย่างนี้เวลาที่เราตายไปแล้วเราก็นําไปไม่ได้อย่างนี้เพ็นันว่าอารมณ์ในตอนนี้สิว่าเราละอาการอย่างนี้เสีย เราไม่มีความผูกพันในทรัพย์สิใน,ในใดๆทั้งหมดแล้วก็มีความรู้สึกว่าเสมอว,ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชีอว่าจะมีชีวิตตินซีมาเพื่อมีทรัพย์สมบัติอย่างนี้จะไม่มีสาหรับเราการที่เราจะไม่มีชีวิตตินซีมาเพื่อมีสมบัติอย่างนี้ได้นั่นก็คือหมายความว่าขา้าวคนนี้ผ่านเขาทํากันยังไง แล้วก็มานั่งพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนเขาองสมเด็จพระจอมไตรบริมักดิ์สเดาไม่เคยลืมนะว่าเราแนะกันเท่านั้นนะไม่ใช่มานั่งจำจีจำชัยจนกระทั่งท่านจะได้บรรลุมรคนดูคำสั่งสอนเขาองสมเด็จพระตศคนท่านสอนทีด้านนีด้านิดเขาก็บรรลุมรคลกันี่สำหรับคนดี ถ้าสำหรับคนเลวแล้วก็ยังะเทวทัตก,กอบโกยให้เท่าไรทั้งก็ลงอาวทจีมหานรกนี่เราพูดําว่าละในการแสวงหาทรัพย์สินที่โดยไม่ชอบทำแต่ว่าถ้าหาทรัพย์สินมนโดยชอบทำเพื่อยังความเป็นอยู่ไม่ถือว่ามีความโลภาตามนี้แต่การหามันได้ก็ไม่ติดใจคิดว่ามันกับเราจะอยู่ด้วยกันตลอดกาลตลอดสมัย มีความรู้สึกว่าเสมอว่าเรากับมันต้องจากกันแน่นี่แปรลมของจากะาในคอน,นี้ในคอน,นะไม่แค่นี้นะตอนนี้เราจะมานน่งดูกันต่อไปว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบริษาทสันดาสอนธรรมจากฆาตัะแค่ตัวละตัวเดียวคำว่าละคำสุดท้ายตัวเดียวเท่านั้นเราใจจิตของเราจะต้องไม่มีคำเสียสละหรือไม่มีคำสละ ตามพระราชนิชัยเขาประบาดสมเด็จเจ้าหัวทรงทีนิชัยมา่องสามชั้นแต้แต่ในชั้นพระองค์ก็ทรงอธิบายไ้ว่ามันเป็นยังไงเสียสละยังมีเยื่อใย,ยอยู่มากจะมีความโลภมากสละอารมณ์ความโลภยังมีอยู่เพราะยังมีความเสียดายท่าละเจ้าตัวเดียวไม่มีความเสียดายหมดเรื่องกันนี่ถ้าเราละแต่วัตถุเราจะได้อะไรขึ้นมาบ้าง <c oughs> อารมณ์ขอเราไม่ติดในลาบเซการะทั้งหมดไม่มีความเยื่ยอใหยในลาบเซการะแต่ว่าต้องหามาตามหน้าที่การหามาตามหน้าที่เนี่ยสมเด็จโตสัมมาสัพพะตเจ้ามรดิทรงตำนี้ถ้าหามาด้วยการสุจริตรมพระองค์ทรงสังเสริญแล้วก็อย่าเป็นนั่นนงตำาหนิชาวบ้านชาวเมืองเขาที่หากิงกันเันยังคำาปนยังคำว่าจะานี้โลกโมโทสังเกินไป ถ้าไม่ได้ไม่รู้สึกไหวตัวจะตายตัวจะแสบมาตายแล้วก็ไปไม่ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะถ้าคิดอย่างนั้นเร็วมากเขาต้องหากินตามหน้าที่เราก็หากินตามหน้าที่ตามภาวะเขาเราจะมี <c oughs> แต่ว่าหากินเลยหน้าที่ไปถึงกันโลบโมโตสันไม่ใช่ภาระของตัวนี้เร็วจัดหรือว่าไม่ใช่พุะธาสาวก มานั่งดูต่อไปจิตใจเราละในทรัพย์สินการที่จะละได้กําลังใจมันละอะไรได้บา้างเพราะทรัพย์สินเนี่ยเป็นสิ่งสําคัญที่สุดสําหรับชีวิตความมโลภเป็นกิเลสเย็เยนสร้างความชื่นจิตให้ปรากฏกบ,บคุคลผพ้นได้มาพ้นได้ทรัพย์สินมันแล้วก็เกิดความชื่นใจว่าโอนหนอ นี่เรามีโชคนะเรามีเงินมากเรามีทองมากเรามีฐานะมากเรามีบริวารมากนี่มันเป็นกินเลสตัวยินถ้าเป็นไปก็ไฟยินถ้าถูกตีก็เหมือนถูกตีด้วยไม่หนวมยิ่งกว่าจะรู้สึกตัวก็ดูกแหลกไวหมดแล้วไอ้ไฟเย็นๆเนี่ยกว่าจะรู้สึกร้อนมันก็ไหมไปหมดตัวตัวก็ตายไปแล้วนี่ต้องระวัง มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราเกิดมาเพื่อตายทรับย์สินทั้งหลายเหล่านี้หูยาตาพวก็เราสร้างไว้เป็นโมรดกตกทอดท่านทั้งหลายเหล่านั้นต่างคนต่างก็ต่างตายไปหมดแล้วไม่มีใครทรงชีวิตอยู่ในเมื่อชีวิตของท่านไม่ทรงอยู่แล้วทรัพย์สมบัติท่านก็ไม่ได้นำไปด้วยแม้แต่ร่างกายก็ไม่ได้นำไป ฉะนั้นร่างกายก็ดีทรัพย์สมบัติคนด,กด,คนดีก็ถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติที่เดียวกันทรัพย์สมบัติสิ่งที่ส่วนที่สาคัญที่สุดก็คือทรัพย์สมบัติในแต่ร่างกายทรัพย์สมบัติส่วนนี้เรามีความเยื่อใยเรามีความผูกพันมากฉะนั้นเมื่อเราคิดว่าเราจะละทรัพย์สินทั้งหลายให้หมดไปจากคิด จิตใจไม่มีการงงเหนียวในทรัพย์สินทั้งหลายที่ใช้คำอันละตัวเดียวตามที่พระบาทสมเด็จพรา่หัวทรงมีพระราชบนญญัตใช้มาเราก็ต้องหันมันละอัตาภาพร่างกายของเราด้วยความจริงจกฆ่าตัวนี้ตัวเดียวเป็นอาหารสบายและเป็นตัวตรงเสียด้วยเราก็มันละเสียหมดละโลภความโลภเสียได้แล้วแล้วก็มาน่งละความโกรธ ความโกรธละตรงไหนลนะ่ะก็มีอารมณ์ให้อาภาัยแกบุคคลผู้ผิดแต่ท่านี้เพิ่มเิ่าจะ่แต่ว่าผิดกฎผิดระเบียบผิดในผิดกฎ,กฎ,กฎหมายอันนี้ให้อาภัยไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ไม่ให้อาภายัย <c oughs> เพราะเป็นระเบียบเป็นข้อบังคับของหมณนะจําเป็นจะต้องประพฤติปฏิบัติคนที่ละเมิดระเบียบละเมิดในละเมิดกฎหม,หมายเขาไม่รียกวคนดี คนประเภทนี้ให้อาภัยไม่ได้ต้องลงโทษตามหน้าที่ตามระเบียบแต่คนดีนี่เขาไม่ไม่ละเมิดระเบียบวินัยและไม่ละเมิดกฎข้อบังคับอนนี้มาถึงว่าการให้อาภัยกับคนที่มีความผิดกฎหมายความว่าเขาหลงผิดคิดรือว่าอย่างนั้นมันดีอย่างนี้มันดีซึ่งไม่เป็นการทําลายระเบียบไม่เป็นการทาลายวินัยไม่เป็นการทาลายกฎหมาย แต่ด้ว่ามีกำลังใจคิดพลาดไปบางทีสิ่งนี้มันเป็นความชั่วเป็นปัจจัยแห่งความเดือดร้อนแต่เขาหลงผิดไปเขาก็พูดผิดไปบ้างทำผิดไปบ้างอันนี้เราก็ไม่ถือโทษโกรธเครีงแค่ไม่ถือโทษโกรธเกลียงก็ยังไม่พอเราก็ให้อภัยเสียเลยเราคิดว่านี่เขาทำไปเพราะการรู้เท่าไม่ถึงการถ้าเขารู้วาอาการอย่างนี้มันเลว เขาก็คงไม่ทำเช่นเดียวกับเราที่เราทําอะไรไปทุกอย่างเราคิดอะไรไปทุกอย่างเราพูดอะไรทุกอย่างแล้วตัดสินใจทําอย่างไร,รก็เพราะเราคิดว่ามันดีแต่คิดถึงอารมณ์นี้เราก็คนให้อภัยแต่เขาพวมีความผิดเว้นไว้แต่ผิดระเบียบภายในแล้วก็กฎหมาย อันนี้ต้องว่ากันไปตามระเบียบ <c oughs> เราไม่โกรธแต่เราต้องลงโทษตามระเบียบเพื่อความอยู่เป็นสุขของคนร่วมกันเป็นส่วนมากนี่แล้วแกตัวนี้ถือว่าเป็นพมิหารสี่ตัวใหญ่ได้เป็นตัวตัดความโกรธเมื่อถ้าเราไม่มีความโลภละความโลภได้แล้วล้วก็มนละความโกรธีอีกตัวให้อภัยนี่เลยวันละความโกรธใ,ใจมันก็เป็นสุข ความโกรธไี่เป็นกิเลสตัวร้อนทําให้เราร้อนง่ายเราละมันแสดงก็ร้อนอยากมางมันก็ไม่มันก็ไม่ก็ไม่ร้อนตอนนี้มันละอีกตัวเนี่ยละความหลง <c oughs> หลงตรงไหนหลงคิดว่าแต่ภาพร่างกายคือกันห้าเดีย๋ยวผมพูดสักนิดหนึง่งเดี๋ยวบรรดาบรรดาศาสตราจารย์หลายจะหาว่าแหมมายึดบาลีเสเลย กันห้าก็ได้แต่รูปเวทนาสัญญาสังขารนิญญาณคือตัวเราเนองต่อไปไม่พูดกันหน้าอีกพูดืั้งตัวเราดีกว่าเข้าใจง่าย <c oughs> <c oughs> เป็นผู้อย่างนี้แล้วก็ญาติโยมผว้เท่าไปนั่งคิดปวดหัวตายเอาร่างกายของเราเนี่ยแหละมันจะมีอะไรบ้างเขาช่างมันมีธีอย่างเขาช่างเราจะไม่หลงในชีวิตค,คิดว่าเราจะไม่ตาย เราจะไม่หลงในร่างกายว่ามันจะทรงอยู่มันจะดีอยู่จะไม่ป่วยไข้ไม่สบายเราจะไม่หลงในร่างกายว่ามันจะไม่แก่เรามีความรู้สึกตรงตามความเป็นจริงไ้เสมอตัดตัวหลงนะว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้วยอะไรประกอบได้วยธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ มันประครับประคองเข้ามาเป็นกายในเมื่อเป็นกายแล้วมันมีการทรงตัวไหมท่านบอกว่าร่างกายเป็นอันนี้อย่างเป็นของไม่เที่ยงจริงไหมมองดูให้รู้ว่ามันจริงนะคิดกันเอาเองนะเวลามันน้อยจะมานั่งจำที่จำใจเกินไปไม่เอาใช้ปัญญาสิบ้างถ้ามันเที่ยงแล้วมันก็ไม่แกร์เที่ยงแล้วก็ไม่ป่วยเที่ยงแล้วก็ไม่ตาย ให้พวกคุแค่นี้พอมันไม่เที่ยงถ้ามันไม่เที่ยงถ้าไปคิดว่ามันจะเที่ยงถ้ามันเคลื่อนไปมันเป็นความสุขหลือความทุกข์แล้วคิดว่าเราจะไม่ป่วยถ้ามันป่วยแล้วมันไม่เกิดเป็นความสุขและความทุกข์คิดว่าจะไม่ตายแต่มันเอิญความตายมันจะเข้ามาถึงจริงๆความน่ายความหลงว่าจะไม่ตายเมื่อความตายมันคืบคลานเข้ามาความรู้สึกมันจะเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์ นั่งในตัวเองใช้ปัญญากันเอาใช้ไม่ได้ก่อแล้วไปไม่ได้ห่วงใยใครแนะนํำให้เท่านี้ก็ไม่มีค่าจ้างรางวัลถึงไม่จะมีค่าจ้างรางวัลก็ไม่เอาจะนั่งจาจีจำใช้แ้วคนที่ไม่เอาไหนก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่าจะคนไหนก็ตามท้ามีวิสัยเป็นเครือพันพขะเทวทัตแล้วก็สอนเท่าไรก็ไม่ได้เรื่อง ถ้าเป็นเครือพันเขงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสะกิดนิดหนึ่งเขาเป็นอราหันต์ดูตัวอย่างท่านพระอุติกาเทรีท่านรับฟังอะไรบ้างถ้าท่านเป็นเป็นอราหันต์ได้บทวันเดียวเท่านั้นเป็นอราหันต์เลยเพราะใช้กําลังใจอะไรเพราะาใช้กําลังใจว่าร่างกายที่ป,ประกอบด้วยธาตุสีมันไม่มีการส่งตัวมันม,มีการส่งตัวมันแก่ไปทุกวัน แล้วมันก็พายก็ไปหาความตายในที่สุดมันก็ตายยึดหรือมันไวก็มีความทุกข์จะไปยึดมันได้ยังไงกฎธรรมดาก็มันเป็นอย่างนั้นเอาใจของเราเข้าไปยอมรับรับถือกฎธรรมดาเสียว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรเที่ยงจะเป็นคนคนดีจะเป็นสัตว์คนดีจะเป็นวัตถุคนดีไม่มีอะไรเที่ยงเมื่อมันไม่เที่ยงถ้าเราไม่ละรปยึดมันเข้ามันก็จิตใจมันก็เป็นทุกข์ถ้าใจเราละเสียละ และร่างกายเนี่ยไม่ช้ามก็พังไอ้เรื่องความตายเรื่องการพังให้คิดไปทุกวันว่าวันนี้ตื่นนอนขึ้นแล้วมันจะถึงตอนเย็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบเราจะได้นอนหนลับหรือเปล่าไม่ทราบวันจะตายสวันนี้แล้วต้องคิดว่ายางนี้เสมอเมื่อคิดอย่างนี้เราทํำยังไงต่อไปขณะเราท์ก็คิดต่อไปว่าถ้าเราพื้นทรงกายอย่างนี้อีกในชาติอื่นเราก็มีทุกข์ ทุกมันมาจากไหนทุกมันมาจากตัณหาตัณหาคือความอยากอยากจะรวยอยากมีทรัพย์สินอยากจะทรงอยู่อยากจะโกรธอยากจะวิฆาขิงข่าทำลายแล้งคนอื่นอยากจะร่างกายทรงอยู่ไม่อยากให้แก่ไม่อยากให้ป่วยไม่อยากให้ตายไม่อยากจะพัดรากคนที่รักของที่รักของเราไปเโ้าไม่อยากตายต้องตัดอารมณ์ตัวนี้เสีย ยอมรับรับเสีตามความเป็นจริงว่าในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกก็จะร่างกายเราร่างกายของบุคคลอื่นและวัตถุธาตุต่างๆก็ตาม,ตามเมื่อมันมีสภาพไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วก็มีการเสื่อมไปในแทมกลางมีการสลายตัวเป็นทีสุดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นเหตุของความทุกข์เราผู้ต้องการความสุขจะไม่ต้องการเหตุนี้ต่อไป เราจะตัดเยื่อใยในชีวิตคือร่างกายที่อย่างเดียวพอตัดร่างกายได้แล้วก็ตัดทุกอื่นทุกอย่างได้หมดคิดว่าร่างกายของเรานี่มันจะต้องตายมันตายอยู่ทุกๆวันแในธาตุมรดทังหลเหล่านี้นั้นเมื่อตายแล้วมีอะไรบ้างที่จะมีประโยชน์สําหรับเราไม่มีอีกแล้วถ้าเราต้องเกิดไปชาติหน้าต่อไปก็จะต้องมีสภาพอย่างนี้อีกฉะนั้นเขาตัดสินใจไว่ยากที่คิอว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีรับสมัติเป็นโลกทุกสิง่งทุกอย่างในโลกก็ดีตามที่พระพุทธเจ้าเทศน์ไว้ในมาหาสิประานทุกขอ้อเมื่อเราจะไม่มีความผูกพันเราจะละเสียหมดละทั้งร่างกายจะไม่มีการผูกพันร่างกายของเราละร่างกายของบุคคลอื่นที่เลี้ยงพวงเราละทรัพย์รักสินเป็นละสินแท้หมดมีจิตกำหนดอย่างเดียวคือความดับไม่มีเชื่อของวิริยะ หากว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จโะเรามาโลกเกศคิดว่าอย่างนี้เป็นปกติในไม่ช้าอารมณ์ละที่สุดประหยัดถึงท่านนั่นคือความผู้เข้าพุทนิพานจะยังมีเป็นนว่าชภาพาเพียงตัวเดียวเพียงเท่านี้แต่กว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทต่ตาปฏิบัติได้ก็หมายความว่าท่านก็มีโอกาสจะสมเรม็จมรรคผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาะ อะไรการเวลาที่จะแนะนำกันมันก็หมดสิ้นแล้วก็ขอจิตว้แต่เพียงต่านี้